วิศวกรรมและเทคโนโลยีครับนับว่ามีบทบาทสำคัญยิ่งในการพัฒนาประเทศ แต่การขยายตัวที่รุกเข้าไปในชนบทหรือว่าพื้นที่อนุรักษ์ครับทำให้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็จัดระดมความเห็นนะครับวิศวกรยุคใหม่กับบริบทที่เปลี่ยนไปในภาวะแวดล้อมที่คุกคามยิ่ง เพื่อเตรียมความพร้อมในการปรับหลักสูตร โดยจะน้อมนำแนวทางพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ เพื่อให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงของโลกที่มุ่งหน้าไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน ติดตามได้จากรายงานครับ
วิศวกรรมและเทคโนโลยีมีบทบาทสำคัญยิ่งในการพัฒนาประเทศ เป็นส่วนสำคัญของการพัฒนาเมืองและความทันสมัย อย่างไรก็ตามการขยายตัวที่รุกล้ำเข้าไปในชนบทหรือพื้นที่อนุรักษ์ทำให้ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมาก ปัจจุบันมีหลายประเทศเป็นผู้นำนวัตกรรมใหม่ที่สร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยลง ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจึงได้จัดงานสัมมนาในหัวข้อ วิศวกรยุคใหม่กับบริบทที่เปลี่ยนไปในภาวะแวดล้อมที่คุกคามอย่างยิ่ง เพื่อแลกเปลี่ยนมุมมองและมุ่งปฏิรูปวงการวิศวกรรมไทยไปสู่การเป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาอย่างยั่งยืน รองศาสตราจารย์ดรสุพจน์ เตชะวรศิลป์สกุล คณบดีคณะวิศวกรรมศาสตร์ กล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานว่า เพื่อให้นักเรียนที่เรียนคณะวิศวกรรมทั้ง สิบสอง สาขา ได้มีโอกาสมาเรียนรู้ และศึกษาในศาสตร์อื่นของคณะ เพื่อจะได้มีความรู้ที่กว้างขึ้น รวมไปถึงการรู้จักแนวคิดอื่น ๆ ที่อยู่นอกกรอบ นอกเหนือจากความรู้ที่อยู่แค่ในสาขาที่ตัวเองเรียน
ถูกต้องครับหลักสูตรที่เรามีอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันมันถ้าย้อนกลับไปดูเนี่ยสามสี่สิบปีที่แล้วก็ยังเป็นหลักสูตรอย่างนี้ นะวันนี้โลกโลกเปลี่ยนไปเยอะมากนะเราก็ยังผลิตวิศวกรคล้ายๆกัน คล้ายๆกับที่ผลิตเมื่อ สามสี่สิบ ปีที่แล้วแล้วยิ่งกว่านั้นก็คือทุกๆมหาวิทยาลัยก็ผลิต คล้ายๆกันไปหมดนะฮะ เหมือนกันไปหมดดังนั้นเราผลิตวิศวกรที่ค่อนข้างสมัครภาษาอังกฤษก็เรียกยูนิฟอร์มมากนะครับนะมันจะเราไม่มีความหลากหลายของการผลิตนะตัวผู้เรียนเองก็ไม่มีโอกาสไม่มีสิทธิ์ในที่จะเลือก สิ่งที่ตัวเองอยากเรียนมากนักนะครับ
นอกจากนี้รองศาสตราจารย์ดรสุพจน์อธิบายเพิ่มเติมอีกว่า วิศวกรยุคปัจจุบันต้องทำงานควบคู่ไปกับสิ่งแวดล้อม ซึ่งสิ่งปลูกสร้างใหม่ๆนั้นย่อมส่งผลกระทบ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องที่คนทำงานด้านวิศวกรต้องคำนึง ซึ่งปัจจุบันมีนวัตกรรมใหม่จึงมีการเพิ่มไปในหลักสูตรการเรียนการสอน เพื่อให้เป็นการพัฒนาที่ยั่งยืน
สิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นเรื่องที่เป็นเรื่องที่จะต้องผนวกเข้าไปอยู่ในทุกศาสตร์การเรียนรู้นะครับปัจจุบันเรามีศัพท์ที่ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า sustainable ก็คือการ พัฒนาที่ยั่งยืนนะแต่ถ้าพูดใน แบบไทยๆของเรานะครับก็คือเศรษฐกิจพอเพียงนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะฮะตัวนี้ตอนนี้เราพยายาม ดึงเข้าไปอยู่ในทุกหลักสูตรนะหลักสูตรที่เราพยายามปรับอยู่ตอนนี้ก็พยายามให้นิสิตให้นักเรียนในทุกศาสตร์ของวิศวกรรมซึ่งมีอยู่มากนะครับให้เข้าใจพื้นฐานสำคัญของของความพอเพียงนะของความยั่งยืนนะเพราะว่าโลกในอนาคตเนี่ย core value หรือคุณค่าหลักที่สำคัญอันหนึ่งก็คือเรื่องของการอนุรักษ์แล้วก็ พัฒนาสิ่งแวดล้อม
ด้วยองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาประเทศ เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนากำลังคน เศรษฐกิจ สังคม และทรัพยากร ให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อประโยชน์ของส่วนรวม และก้าวทันโลกที่เปลี่ยนแปลง การเรียนรู้หรือนำนวัตกรรมใหม่มาปรับใช้ จึงเป็นเรื่องที่ควรให้ความสำคัญ และต้องทำควบคู่กันไป เพื่อไปสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน